สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมีน Pisces ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ที่ได้ อัศวินถือเหรียญ The Devil หนึ่งดาบ Justice แปดไม้เท้า The Hierophant สี่ถ้วย สามถ้วย สิบไม้เท้า The Moon ช่วงนี้ก็ค่อนข้างอาจจะ เอ่อ รู้สึกว่า ไม่ค่อยจะลำบากยากแค้นหรือไม่ค่อยจะกระทบกระเทือน ในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นช่วง ชีวิตค่อนข้างที่จะดี อีกอย่างหนึ่งก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบบ้านเมืองหรือกฎระเบียบ ในที่เรียนหรือในที่ทำงานก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่ วุ่นวาย แม้ว่าจะเจอเจอปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ อาจจะ เอ่อ มีคนผิดศีลผิดจรรยาบรรณค่อนข้างเยอะ แต่ตัวเองไม่ได้เป็นก็เลยอาจจะไม่ค่อยกระทบกระเทือนสักเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะมีบ้างที่เป็นปัญหาจุกจิกที่ทำให้เกิด เอ่อ ความหวาดระแวงหรือจะต้องระวังตัวไว้บ้าง การเรียนการศึกษา อาจจะ มีสิ่งที่จำเป็นหรืออาจจะต้องมีการใช้จ่าย ในเรื่องของกิจกรรม หรือ เอ่อ ในเรื่องของสังคม ที่เรียน อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่เพิ่มขึ้น อาจจะเป็น ผู้นำชั้นเรียน ผู้นำคลาส หรืออาจจะเป็นประธานนักเรียน ประธานสภานักศึกษา หรืออาจจะเข้าไปร่วมกลุ่มที่จะต้องทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับ เอ่อ การเรียนการศึกษาหรือการเชียร์กีฬาการแข่งขันอะไรต่างๆ หรืออาจจะได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือเป็นทีมการนำเชียร์หรือ เอ่อ อาจจะเป็นทีม staff ในกิจกรรมอื่นๆก็ได้ อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องมีการใช้จ่าย แล้วก็ อาจจะต้อง มีบ้างในเรื่องของการไปศึกษาหรืออาจจะมีการค้นคว้าบางอย่างที่ต้องมีค่าใช้จ่าย หรืออาจจะต้องมีความ เอ่อ ถี่หรือความขยันที่ค่อนข้างที่จะบ่อยๆ ถี่ๆ อาจจะต้องเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆไม่ได้มากได้มาย แต่ก็เป็นการขยับขยายเป็นการเรียนรู้ สร้างเสริมประสบการณ์ สร้างเสริมความรู้ สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต การเงิน การบัญชี การบริหาร การจัดการวิทยาการจัดการ บริหารธุรกิจและการบัญชี เอ่อ นิติศาสตร์ หรืออาจจะเกี่ยวกับการปกครอง หรืออาจจะเป็นวิทยาศาสตร์ สารสนเทศ ระบบสารสนเทศ เทคโนโลยี ไอที หรืออาจจะเป็นระบบสารสนเทศ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ การงานอาชีพ งานก็ ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาหยุมหยิมมีเรื่องจุกจิก โดยเฉพาะในเรื่องของจรรยาบรรณศีลธรรม หรืออาจจะมีกฎเกณฑ์ระเบียบเล็กๆน้อยๆที่ อาจจะมาบีบบังคับหรือมีความจำเป็นที่จะบังคับให้กระทำ หรืออาจจะนอกกรอบค่อนข้างไม่ได้ อาจจะนอกได้บ้างก็ได้ หรือ อาจจะมีการหยวนๆกันบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็เกิดปัญหาตามมาได้ หรืออาจจะบางที เอ่อ มีในเรื่องของกฎหมาย เข้ามาควบคุมอาจจะต้องนำไปแก้ไขนำไปปรับปรุง อาจจะให้เกิดการผ่อนปลนบ้าง แล้วก็อาจจะมีบังคับบ้าง หรืออาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะดูมีฐานะดูมีหน้ามีตา หรือดูที่ภายนอกอาจจะอยากเข้ามาทำ อาจจะเห็นว่ารายได้ดีหรือ ชุดฟอร์มดี หรือดูดีดูมีศักดิ์ศรี หรืออาจจะเป็น งานที่ค่อนข้างจะมีการขยับขยายเรื่อยๆ ไม่มีการเอ่อยกเลิกหรือไม่น่าจะ สูญเสีย การตลาดหรือสถานะของบริษัทองค์กรห้างร้านนั้นๆ การงานอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกทำในอนาคต นักบัญชี นักการเงิน นักคิดต้นทุน นักคำนวณต้นทุน หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานใน เอ่อ สาขาย่อย แฟรนไชส์ หรืออาจจะเป็นนักแก้ปัญหา นักออกประกาศ นักออกกฎระเบียบข้อบังคับ หรืออาจจะเป็น พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในสถานที่ที่เกี่ยวกับกฎหมายข้อบังคับระเบียบ หรือศาลตุลาการ หรืออาจจะเป็น เอ่อ ทนายความ นักกฎหมาย นักให้คำปรึกษา หรืออาจจะเป็น พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในส่วนบริหารท้องถิ่น หรือทำงานในอำเภอ ในเทศบาล การเงิน เงินรายได้รายรับ ก็จะมีทั้งแบบรับประจำ แล้วก็รับแบบเป็นก้อนเป็นงวดเป็นไตรมาส ก็ค่อนข้างที่จะรายได้ดี อาจจะมี ในเรื่องของจุกจิก อาจจะมีในเรื่องของ เอ่อ ค่าใช้จ่ายพวกประเภท เอ่อ อาจจะต้องจ่ายค่าชุด ค่ายูนิฟอร์ม หรืออาจจะต้องมีเงินแลกเข้า มีเงินประกัน ในการทำงาน แต่ก็ไม่ได้เป็นจำนวนที่เยอะ หรืออาจจะมีการหัก ประกันสังคม หรือหัก เอ่อ สำหรับเอาไว้เป็นเงินเวลาเกษียณ หรืออาจจะต้องมีการทำประกันในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ อุบัติภัย หรืออาจจะเป็น เอ่อ อะไรที่ค่อนข้างมีรายได้เสริมด้วย อาจจะแบบ เอ่อ ได้เงินโบนัสเล็กๆน้อยๆ หรือมีเงินช่วยเหลือ หรืออาจจะ เป็นงานที่อาจจะแบบถ้าทำดีหรือมีผลงานดีเด่นก็อาจจะได้รับรางวัลเป็นเงินรางวัล หรือเป็นของมีค่า ในส่วนของโชคลาภ ส่วนใหญ่โชคลาภก็มาจากการทำงาน ไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคหรือการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน แล้วก็ควรจะ เอ่อ วางแผนการเก็บเงิน แล้วก็วางแผนการใช้จ่ายให้ดี สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความจุกจิกจู้จี้ขี้บ่น เพราะจะทำให้ติดเป็นนิสัย แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดสะสมโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะอาจจะกลายเป็นคนที่อะไรเล็กๆน้อยๆก็เก็บเอามาคิดมาเครียด เออ อาจจะต้องมีการปล่อยวางบ้าง ยับยั้งชั่งใจไว้บ้าง แล้วก็อาจจะต้องไปผ่อนคลายบ้าง จะได้ไม่เกิดการเสียสุขภาพจิต แล้วก็ไม่เกิดสุขภาพกายเสียตามมา ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ พยายามเอาธรรมะเข้ามาข่มเพื่อที่จะแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ปัญหารอบตัว ปัญหาสังคม หรือปัญหาในเรื่องของการเรียน การงาน อาจจะเป็นช่วงที่ เอ่อ อยู่กับตัวเอง ค่อยๆคิดค่อยๆปรับ ก็เลยอาจจะยังยุ่งๆอยู่ ไม่ได้สนใจใคร ก็ช่วงนี้ก็โสดๆกันไปก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็อาจจะมีพากันออกไปสังสรรค์ปาร์ตี้กันบ้าง หรืออาจจะไปพบปะเพื่อนฝูงกันในช่วงนี้ ก็ยังมอบความรักให้ซึ่งกันและกันอยู่ แต่บางทีบางครั้งก็มีความรำคาญบ้าง เพราะว่า ทุกคนก็มีเรื่องส่วนตัวของตัวเอง หรืออาจจะมี สังคมของตัวเองก็จะต้องมีการไปพบเจอเจอโลกภายนอกบ้าง แล้วก็ในเรื่องของการเรียนหรือการงาน ก็อาจจะมีความยุ่งเหยิงวุ่นวาย หรือสังคมที่ค่อนข้างจะวุ่นวายกันด้วย ก็อาจจะต้องมีความพยายามที่จะต้องครองศีล เอ่อ แล้วก็พยายามที่จะต้องไว้เนื้อเชื่อใจกันด้วย